จากกระแสของการสร้างชื่อเสียงในวงการฟุตบอลเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ที่สร้างความประทับใจ น่าชื่นชมทำให้สีสันวงการฟุตบอลในบ้านเราในจังหวัดชัยภูมิกลับมาคึกคักอีกครั้งครับ รวมถึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและการเล่นกีฬากับกีฬาฟุตบอลครับ แน่นอนว่าถ้าพูดถึงทีมเยาวชนของจังหวัดชัยภูมิที่เพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับวงการฟุตบอลแล้วจะเป็นที่ไหนไม่ได้เลย เรามาอยู่ที่นี่แล้วครับ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย ความทุ่มเทความตั้งใจของน้องๆ รวมถึงโค้ชผู้ฝึกสอน สถาบันการศึกษาแห่งนี้ จะมีบรรยากาศอย่างไรหลังเกมการแข่งขันครั้งนั้นจบไปครับ ติดตามไปพร้อมๆกันกับเรา สมาคมนักข่าวสื่อมวลชนจังหวัดชัยภูมิ
โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิก็เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมทางด้านวิชาการแล้วก็ทางด้านกีฬาสำหรับน้องๆที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเจ็ดสีเรานี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือเรียกว่าสพทในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการจัดสรรงบประมาณมาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยเราเข้าร่วมอยู่สองกีฬานะครับก็คือเป็นกีฬาฟุตบอลชายแล้วก็กีฬาบาสเกตบอลหญิงค่าใช้จ่ายเหล่านี้เป็นค่าอาหารเป็นค่าชุดซ้อมเป็นค่าชุดการแข่งขันเป็นค่าอุปกรณ์แล้วก็เป็นรองเท้าซ้อมรองเท้าการแข่งขันนะครับรวมทั้งทางสำนักงานเขตแล้วก็ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย ก็สนับสนุนในเรื่องของโค้ชนะครับนักโภชนาการนะครับนักกายภาพบำบัดรวมทั้งครูหอนะครับที่ดูแลลูกๆนักเรียนซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราได้รับการสนับสนุนเป็นต้นมาตั้งแต่อดีตท่านผู้อำนวยการปรีชาเคนชมพูนะครับเรื่อยมาจนกระทั่งท่านดรธวัชชัยเกื้อนนท์กอกแล้วก็มาตัวผมนะครับ ก็ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหกปีแล้วสิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กเรามีประสบการณ์ในการ สะสมผลงานมาเรื่อยๆเป็นค่า เค พี ไอ เป้าแรกงบซึ่งจะมีอยู่รายการประมาณสักเจ็ดรายการที่เราเข้าร่วมการแข่งขันครับ เราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในในฐานะที่เป็นนักเรียนเป็นห้องเรียนกีฬาตามโครงการที่สพทให้น้องๆก็ซ้อมทุกวันคณะโค้ชคณะคุณครูอาจารย์เนี่ยก็ก็ให้กำลังใจนะครับปรากฏว่า เด็กเราร่วมกันแข่งขันมีประสบการณ์มีการแข่งขันที่ดีขึ้นจนเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็ถือว่าชนะใจของลูกๆเรียนแล้วก็ชนะใจ ชาวจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ชนะใจตัวแทนศิษย์เก่าของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิครับ ตัวนักกีฬาหลังจากกลับจากการแข่งขันถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับครั้งหนึ่งของชีวิตที่ไปอยู่ในสนามศุภชลาศัยเนาะที่ที่เขามีความมุ่งมั่นนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เป็นแนวทางในการที่จะไปสู่เป้าหมายที่เขาวางไว้ในในแนวหน้าของการอาชีพในการประกอบอาชีพต่างๆครับ วันนี้ กำลังใจยังดีเหมือนเดิมครับเราจะสู้ต่อไปนะครับถือว่าเป็นเป็นก้าวแรกที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้น้องๆในจังหวัดชัยภูมิได้มองเห็นเป้าหมายที่ ที่พวกเราได้ดำเนินการไว้แล้วนะครับ กีฬาฟุตบอลตอนนี้ถือว่าเป็นกีฬาที่ฮิตที่สุดของโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนะครับอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราส่งเข้าทุกกิจกรรมทุกรายการการแข่งขันเพราะเป็นการเขาเรียกว่างบแลกเป้างบแลกเป้าเป้าแลกงบเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนและไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆที่ส่งเสริมให้พวกเรานั้นได้สร้างชื่อให้กับโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิแล้วก็สร้างชื่อให้กับจังหวัดชัยภูมิของพวกเรา ในฐานะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิคนปัจจุบันสิ่งแรกก็คือต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนลูกโรงเรียนของพวกเราที่ไปสร้างชื่อให้กับจังหวัดชัยภูมิสิ่งอื่นใดนั้นงบประมาณที่ที่ดูแลลูกโรงเรียนนั้นก็อาจจะไม่เพียงพอก็ขอความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นคหบดีหรือเป็นข้าราชการต่างๆหรือพ่อค้าประชาชนที่สนับสนุนพวกเราพวกเราถือว่าเราจะทำให้เต็มที่เพื่อใช้ในการปรับปรุงสนามใช้ในการเข้าร่วมการแข่งขันแมตช์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายจักรินทร์คองโปงเกตครับ เท่ครับ
ชื่อเท่ตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณรงค์ฤทธิ์โพพรหมชื่อเล่นชื่อตังตำแหน่งกองกลางครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรวิทย์แซ่ลิม ชื่อเล่นชื่อเตตำแหน่งกองกลางครับ
เริ่มแรกของวงการฟุตบอลที่เข้ามาอยู่ตรงเนี้ยเราเริ่มมายังไงอะไรยังไง
ผมมาคัดทุนห้องเรียนกีฬาที่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยตอนม หนึ่งครับเลยได้มาอยู่ที่ตรงนี้ครับ
ก่อนที่จะมาถึงครั้งล่าสุดเนี่ยมีรายการแข่งขันก่อนหน้านี้ไหม
มีโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยครับที่ตรังครับ
ระหว่างแชมป์กับตกรอบอันไหนเยอะกว่ากัน
ตกรอบครับ
ตกรอบท้อไหม
ไม่ครับ
ไม่เล่นต่อไป ในทีมของเราเนี่ยน้องๆนักกีฬาเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ฝึกซ้อมหนักขนาดไหนบ้าง
ในการฝึกซ้อมครับก็ก่อนที่จะไปแข่งที่เจ็ดสีก็มีการเตรียมตัวกัน อยู่ประมาณหนึ่งเลยครับตั้งแต่ซ้อมเช้าซ้อมเย็นแล้วก็วิ่งบ้างเรียกความฟิตเพื่อจะที่ไปแข่งรายการนี้ครับ ความประทับใจนะครับ คือในทีมของ พวกเราเนี่ยครับ มีกะ ความรักใคร่ปรองดองกันมากเลยครับเพราะว่าอยู่กันมาตั้งแต่ม หนึ่งครับ ก็อยู่ด้วยกันมาที่หออยู่ด้วยกันตลอดซ้อม ช่วยกันซ้อมช่วยกัน เล่นในทุกๆรายการครับเต็มที่ทุกรายการก็เป็นความประทับใจของ พวกเราครับ
ประทับใจ มากครับ เพราะว่าได้อยู่กับเพื่อนที่อยู่มาด้วยกันตั้งแต่ม หนึ่ง แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับเพื่อนครับ แล้วก็เวลาซ้อมก็ มีหยอกเล่นอะไรกันบ้าง แต่ก็แบบมีความสุขครับ ไม่เคยแบบซีเรียสเลยครับ เวลาอยู่กับเพื่อนและอยู่ในทีมทีมนี้ครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือว่า ประสบความสำเร็จอะไรก็สู้มาด้วยกันตลอดครับ ตั้งแต่ม หนึ่งแล้วครับ
เวลาเห็นเพื่อนท้อเราทำไง มีไหมเวลา
มีครับก็ให้กำลังใจเพื่อนตลอดครับ เดินเข้าไปปลอบกัน แล้วก็ผลักดันกันขึ้นมาให้แบบมีกำลังใจและมีไฟในตัวขึ้นมาอีกขั้นครับ
การครับประทับใจที่ได้อยู่กับเพื่อนๆ มาถึงตอนนี้ครับ แล้วก็เพื่อนช่วยกันเล่น เวลาเล่นก็เล่นเวลาจริงจังก็จริงจังครับ
แสดงว่าจบจากตรงนี้ไปก็จะเกาะกลุ่มกันไปสิ
แล้วก็ ครับ
หรือเปล่า
ใช่ ผมสำหรับผมนะครับ ผมคาดหวังแค่ว่าเข้าในรอบ สิบหก ทีม เพื่อที่จะให้ รุ่นน้องปีหน้าเป็นทีมวางให้ได้ครับ ผมคาดหวังไว้แค่รอบนี้ครับ
ในตัวผมครับ ผม คาดหวังไว้ว่าจะทำเต็มที่ทุกแมตช์ครับ ยังไม่ได้ตั้งเป้าไว้ครับแต่ทำเต็มที่ไปเรื่อยๆ แมตช์ต่อแมตช์ไปเรื่อยๆครับ
ผมก็เหมือนกันครับทำเต็มที่ทุกแมตช์ครับ ไปทีละขั้นไปเรื่อยๆครับ
อันดับแรกนะครับก็ดีใจครับที่ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมได้ครับ
เกินความคาดหมาย
ครับ เกินความคาดหมายครับ แต่ถามว่าเสียใจไหมก็ มีบ้างครับ แต่ก็ อีกทีมนึงเขาก็มีตัวผู้เล่น ที่ มีทีมชาติแล้วก็มีเล่นในระดับสโมสรไทยลีกด้วยครับ พวกผมก็ ไม่เสียใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขาเก่งกว่าจริงๆครับ
ที่เดินเข้าไปก็ ภูมิใจครับ ตื่นเต้น ที่แบบได้เหยียบหญ้าสนามศุภชลาศัย
นี่
เป็น โมเมนต์ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิต
หันมาเจอกองเชียร์ชัยภูมิไหม
หันมาครับ หันมาเจอรู้สึกว่า
รู้สึกยังไง มันแบบเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับภูมิใจครับ
ปลดปล่อยให้ฟัง
ภูมิใจมากๆเลยครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมี โมเมนต์แบบนี้ในชีวิตครับ หันกลับมามีกองเชียร์คอยเชียร์เรา ทุกคนคอย support เรามาตลอด ขอบคุณต้องขอบคุณทุกคนจริง
รู้สึก ดีใจครับ เพราะว่าเป็นความฝันว่าอยากไปเหยียบสนามศุภสักครั้งในชีวิตครับ หลังจากที่แบบ ตอนแรกในรายการกรมพละครับ ถ้าเข้ารอบสี่ทีมจะได้ไปเหยียบที่สนามศุภครับ ซึ่งทุกคนตั้งเป้าหมายไว้ที่เดียวกันครับ แต่เราไปพ่ายรอบแปดเหมือนกันครับ เลยไม่ได้ไปครับ
เข้ารอบ กลับไปเหยียบในสนามศุภอันไหนรู้สึกว้าวกัน
ไปเหยียบสนามศุภครับ
<laughs> แสดงว่าผลการแข่งขันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ
ใช่ครับ
เราเป็นไงสนามศุภครั้งแรก
หาทางเข้าไม่เจอครับ หาทางเข้าไม่เจอครับ
เยี่ยม ทำไมไม่เดินตามเพื่อนเรา แกก็ได้ <laughs> มันใหญ่มากมันบรรยากาศมันเป็นยังไงมันแบบ
มันใหญ่มากครับ เคยเห็นแต่ในทีวีครับ
หลังจากจบม หก นะครับ ผมก็อยาก เข้ามหาลัย มหาลัยที่แบบมีไทยลีกเตะในไทยลีกสามหรือไทยลีกสองนะครับ แล้วก็เป้าหมายอยากเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพครับ อยากเตะในไทยลีกครับ
เป้าหมายของผมครับก็คือผมอยาก ใช้ฟุตบอลเนี่ยเป็นใบเบิกทางครับ ให้ผมได้มีที่เรียนแล้วก็ ตั้งใจฝึกซ้อมตั้งใจเรียนแล้วก็เพื่อมา อาจจะมี สอน สอนฟุตบอลมากในอนาคตคิดไว้อย่างนี้ครับแล้วก็เปิด academy สอนฟุตบอล เป็นครูทางพละอะไรประมาณนี้ครับ
เหมือนกันครับเรียนจบไปก็เรียนต่อทาง ครูพละนี่แหละครับใช้เป็นใบเบิกทาง ในทาง
แสดงว่า สนามการแข่งขันฟุตบอลในชัยภูมิ ต้องมีชื่อน้องๆติดอยู่อีก ต่อไปแน่นอน โอเคแล้วเจอกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายหัสพลเวงศรีครับ ชื่อเล่นชื่อบอสครับ เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูบดินทร์ทองอาสา ชื่อเล่นชื่อสปายตำแหน่ง กองหน้าครับ
ผมนายธนาธรบุญกุล ชื่อเล่นชื่อมิว ตำแหน่งกองกลางครับ
ผมนายกิตกวินประเสริฐกุล ตำแหน่งวิงขวาครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิริวิทย์ ใจสูงเนิน เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ครับ
หายตื่นเต้นยัง ยัง
ก็นิด
สนามศุภนี่ยังอยู่ใน ความรู้สึกอยู่ไหม
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่า ตั้งแต่เล่นฟุตบอลมาก็ไม่เคยไปเหยียบสนามนั้นสักที
เดี๋ยวค่อยกลับมาถึงบรรยากาศสนาม การแข่งขันครั้งล่าสุดเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ รู้สึก ตอนแรกก็ดีใจนะครับที่ตัวเองก็มีรายชื่อติดไปกับพี่เขาด้วย แล้วก็ได้ ไปสัมผัสเกม ไปเตะฟุตบอลรายการเจ็ดสีครับ มันก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับที่ทำได้ครับ อาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายแต่ก็ ทำดีที่สุดครับผม ไม่ใช้คำว่าผิดหวังดีกว่าครับใช้คำว่าเสียดายดีกว่าครับที่เราไม่สามารถเข้าไปถึงรอบรองได้ แต่ ผมดีใจที่ได้เอ่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมเองก็เป็นรุ่นน้องพี่เขาด้วย ก็ยังมีโอกาสได้เล่นในปีหน้าครับปีนี้ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ดูวิธีการที่พี่เขาเล่นครับ แล้วก็นำเอาไปปรับใช้ในปีหน้าครับผม
ก็รู้สึกดีใจที่ได้ไปเตะบอลเจ็ดสีครับ เพราะว่าครั้งแรกครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายครับ ภูมิใจครับที่ได้ไปเตะสนามศุภครับ
เป็นครั้งแรกด้วยครับที่ได้ไปเตะสนามศุภชลาศัยครับ ใจมาก
อันนี้ของเราปีสุดท้ายไหม
ปีสุดท้ายครับ
มองรุ่นน้องว่าไง
รุ่นน้องเก่งกว่าผมอยู่แล้วครับ
อ้าว
เก่งครับรุ่นน้องเป็นเก่งครับ
เก่งใช่ไหม
อยากให้เขาทำต่อ
อ่ะ ถ้ามีเวลาหรือว่ามีประสบการณ์แบบนี้แล้วคิดว่าน้องน่าจะปีหน้าเป็นไง
ปีหน้าก็หวังเข้าทีมวางเหมือนเดิมครับ
ตื่นเต้นครับ <laughs> ก็ดีใจครับที่ได้ไปสนามศุภครับ เพราะว่าเตะบอลมาถึงตอนนี้ก็ไม่เคยไปครับ ก็เป็นครั้งแรกครับ
มันเป็นความฝันให้เราอยากกลับกลับไปอีกครั้งไหมในวงการฟุตบอล
ก็อยากกลับไปครับ แต่ว่าก็ ยากครับ น่าจะได้ยากที่จะไปเตะสนามศุภนี้ครับ
ภูมิใจครับ ภูมิใจกับตัวเอง ภูมิใจกับเพื่อนครับที่ช่วยไปถึงสนามศุภครับ
ก็ ไม่ครับ ถือว่ารอบนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับ ถือว่าเข้ารอบลึกครับ ก็เกินเกินเป้าหมายครับ
ก่อนแรกก็ที่มีรายชื่อมาซ้อมกับพี่เขาก็ยอมรับเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะหนักครับ เพราะอาจารย์ซ้อมหนักมากทั้งเช้าและเย็นครับ
ครับ
แล้วก็ก็มีท้อครับ แต่ว่า ก็เห็นรุ่นพี่เขาซ้อมเห็นเพื่อนซ้อมด้วยก็ รู้สึกว่า เราท้อไม่ได้ครับ แล้วก็เราอยาก ด้วยความที่ คือเราก็อยากเต็มที่กับรายการนี้ครับ
ครับ
ก็ มุ่งมั่นตั้งใจครับ
อยาก มีทีมเล่นในอนาคตครับ พวกไทยลีกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อยากติดทีมชาติสักครั้งครับ
อยากติดทีมชาติเลยครับ
สิ่งที่เราอยากเนี่ย มันจะหนักกว่านี้เยอะไหม
คาดว่าน่าจะหนักเยอะพอสมควรครับ หนักกว่านี้เยอะเลยครับ
เป้าหมายสูงสุดของผมเองก็ ก็อยากมีสโมสร เล่นครับในฟุตบอลไทยลีกแล้วก็ อยากติดทีมชาติไทยสักครั้งหนึ่งครับ
ผมก็ ทีมไหนก็ได้ครับ ขอแค่ว่าได้เล่นฟุตบอลครับ จะไทยลีกหรือ ทีสองทีสามก็ได้ครับ ขอแค่ได้เล่นฟุตบอลครับ
อ่ะพี่ถามหน่อย เนี่ยไซส์ของเราเนี่ยเรียงลำดับมาเลย ขนาด แต่ว่าเราเนี่ยเล็กเนี่ยอุปสรรคไหม
ก็ไม่นะครับ ผมก็วัดวัดได้ทุกไซส์ครับ
พลิ้วเลยป่ะ วัดได้ทุกไซส์
ส่วนตัวผมเองแล้วก็พี่ๆเขานะครับ ก็ขอขอบคุณ แฟนบอลนะครับ ที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอด แล้วก็ ทั้งที่ชมอยู่ทางบ้าน แล้วก็ไปเชียร์ที่สนามศุภนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ไปเชียร์พวกเราไปส่งเสียงเชียร์ไปให้กำลังใจพวกเราถึงสนาม แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆฝ่ายเลยครับที่คอยสนับสนุน แล้วก็ คอย support พวกเรามาโดยตลอด ถึงปีนี้พวกเราจะ ไม่ไป ถึงรอบรองหรือรอบชิงครับ แต่ก็ ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนแล้วก็ตัวผมเองนี่ก็ทำดีแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งก็ อยากจะ ขอให้เป็นกำลังใจให้โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิของพวกเราตลอดไปครับผม ขอบคุณครับ
เริ่มแรก ใน ฟุตบอลในในโรงเรียนกาญจนาจากเดิมเลยผมมีรุ่นพี่ที่ชวนผมมาเห็นความสามารถของผมที่อยู่เพชรบูรณ์
ครับ
ครับจากเดิมผมอยู่เพชรบูรณ์แต่เป็นโครงการตัวเดียวกันนี่แหละครับเขาพี่เขาก็ชวนมาอยู่ด้วยหมดสัญญาที่นู่นพอดีครับก็เลย มาทำมาเป็นลูกมือก่อนเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับบวกกับวิชาที่ พี่เขา ให้มาบ้างเราเก็บศึกษาเพิ่มบ้างประมาณนี้ครับก็ คิดแค่ว่าอยากอยากจะพัฒนาเด็กในโรงเรียนนี้ให้ให้มีศักยภาพที่ที่ดีขึ้น ครับเพื่อที่จะเขาจะได้มีวิชาติดตัว ครับผม
หลังจากโค้ชเข้ามาดูแลเนี่ย น้องๆนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยเห็นความสามารถหรือว่าอะไรที่มีความโดดเด่นไหมฮะ
ในเรื่องของ ความสามารถของเด็กเด็กของเราแต่ละปีจะจะไม่เหมือนกันครับศักยภาพแต่ละปีจะไม่เหมือนกันแต่ที่ที่ผมมองว่าในปีนี้ที่เราประสบความสำเร็จก็คือ ผม พาเขาเล่นพาเขาทำตั้งแต่ม ห้า เพื่อที่จะต่อยอดมาในม หก ปีที่เราจะต้องใช้งานจริงๆซึ่งมีมม ห้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการทดลองซะมากกว่าลองผิดลองถูกกับเด็กชุดนี้ซะเป็นหลักเลย ใช่ครับลองผิดลองถูกอ่ะเราก็มาปรับจูนหาข้อแก้ไขร่วมกันซึ่งกันและกัน นะครับพอปรับจูนได้แล้วก็ ดึงเอาศักยภาพหลักๆของเด็กออกมาให้ชัดเจนมากที่สุดแล้วก็เอามารวมกันเอามาประกอบกัน
ครับผมน้องๆทีมนี้เนี่ยที่ ที่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งเนี้ยเขาเคยเข้าร่วมการแข่งขันรายการอื่นมาก่อนไหม
ถ้าเป็นรายการอื่นๆ ถ้ารายการที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะจะน้อยครับอย่างเช่นกลุ่มพละเราไป ครับกลุ่มพละเราเล่น กีฬานักเรียนกีฬานักเรียนก็ต้องคัดของโซนก่อนใช่ครับคัดโซนคัดภาคก่อนกว่าจะได้ เข้าไปสู่ในรอบประเทศอะไรอย่างนี้ก็ฝ่าฟันหลายโรงเรียนด้วยเหมือนกัน ถ้าเป็นรายการที่ที่มันใหญ่ๆจริงๆของเราก็น้อยน้อยเหมือนกันครับ รายการที่มีมีค่า เค พี ไอ ที่ ของโครงการกำหนดไว้ก็จะเป็นกีฬานักเรียนกีฬา พี เอ็ม ออมสินกีฬาเยาวชน ประมาณนี้ครับสัดส่วนมากเด็กจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับเกมที่อยู่ในกรุงเทพสักเท่าไหร่ใช่ครับ
ครับผมน้องๆเนี่ยเขาตอบรับการฝึกสอนสำหรับโค้ชเนี่ย มากน้อยขนาดไหนมันมีความยากง่ายยังไง
ความยากง่ายของการฝึกซ้อมเด็กเด็กชุดนี้ครับคือ เด็กแต่ละคน ความมุ่งมั่นต่างกัน ความกระหายต่างกัน แต่ผมก็พยายามบอกกับทุกๆคนว่าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะตอนนี้ ครับเพื่อเพื่ออะไรเราทำเพื่ออะไรเราเล่นเราเล่นเพื่ออะไรเพื่อสถาบันเราไหมเพื่อตัวเราไหม แล้วก็พยายามปลูกฝังให้เขา มีความมุ่งมั่นเพื่อที่จะไปไปเป้าหมายไปถึงให้ได้ ถามว่ามี มีเด็กถอดใจไหมมี ไม่ตั้งใจไหมก็ก็มีมีเหมือนกันแต่ก็พยายามตีกรอบให้เขาให้ให้เขาอยู่ในกรอบของเราให้ได้ ประมาณนี้ครับ
จังหวะที่โค้ชมองว่ามันจะประสบความสำเร็จได้นะครับ มันจะต้องมีวิธีการอย่างไรครับ
วิธีการที่เราจะประสบความสำเร็จใช่ไหมครับก็คือ ในเรื่องของ เอ่อผมมองว่า สิ่งที่เราอดทนมา อดทนมาบวก ผมเชื่อว่าบวกในเรื่องของดวงโชคชะตาด้วย แล้วก็การ ปลุก นะครับปลุกปลุกพลังปลุก กำลังใจของเด็กทุกๆคนเนี่ยให้ฮึกเหิมนะครับเพื่อที่อยากจะ ไปสู่สนามสุข นะครับที่ที่เราคาดหวังไว้ที่เราตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะไปเหยียบสักครั้งหนึ่ง แค่นั้นเอง
โค้ชเค้ก เมื่อกี้เนี่ยผมได้คุยกับเด็กๆ เด็กๆบอกว่าตื่นเต้นมากกับการที่ได้ไป
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับตัวโค้ชล่ะ
ผมก็ผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันกับเด็กๆนั่นแหละครับแต่ อีกความตื่นเต้นหนึ่งอ่ะเรา ภูมิใจภูมิใจกับกับเด็กมากกว่าว่า เด็กชุดเนี้ยเขาสู้เขาฝ่าฟัน มา ก็ระดับหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าเราอกหักจาก กรมพละรอบแปดทีม
อืม
ที่เขาบอกว่า ถ้าผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายจะได้ไปเล่นที่สนามสุขแต่เกิด ในรอบสี่ทีมไม่ได้ไปเล่นเราเราก็เลยแบบซอฟต์ๆหน่อยหนึ่งใช่ครับแต่พอมาในรายการเจ็ดสีเนี่ย แปดทีม อ่ะแปดทีมคือโอกาสโอกาสมันเราเห็นลู่ทางแล้วว่าเฮ้ยเราเราไปได้นะ เราพอไปได้เราเราสู้เขาได้คือหนึ่งผมเชื่อในศักยภาพของเด็กของผมว่า เราผ่านได้ อ่าเราผ่านได้ทุกๆเกมที่เราเจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พันท้ายหรือสาระ ในในเส้นทางที่เราเราเจอมาเนี่ย เราผ่านได้นะแต่เราต้องมาช่วยกัน ช่วยกันในในวิธีการของเราตามความถนัดของเราและในศักยภาพที่เรามี ใช่
บอกเล่าวินาที แต่ละลูกที่เรา ที่เราผ่านไปนะครับคือณเวลานั้นที่อยู่ที่สนามศุภ ลูกหนึ่งลูกสองมันบีบความรู้สึกแล้วโค้ชอยากบอกอะไรกับเด็กณเวลานั้น
ณเวลานั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เสียใจนะครับถึงแม้จะเสียไปแปดประตูผมผมไม่เสียใจเลย ผมกลับกลายเป็นว่า ไม่เป็นไร ถึงเราจะแพ้แต่เราเราบรรลุวัตถุประสงค์ของเราแล้วว่า เด็กบ้านนอก ก็มีโอกาสที่จะมาเหยียบสนามศุภเหมือนกัน แล้วเห็นถึง ความไม่ย่อท้อของเด็กๆครับถึงแม้จะโดนไปแปดลูกเราก็ยังตั้งหน้าตั้งตาเล่นเล่นต่อนะครับเพื่อแฟนๆที่ตามไปเชียร์เราตามไปชมเรา นั่นนะครับ
โค้ชมองเห็นความสุขของเด็กๆยังไงบ้างครับผม
มองเห็นความสุขของเด็กๆตรงนี้เวลาที่เขาได้รับชัยชนะแต่ละนัด เวลาที่เขา เขาชนะคู่แข่งในแต่ละแมตช์นะครับ ในประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาเวลาที่เราไปแพ้มา เด็กแต่ละคนจะนั่งเหงาหงอยก็คือ ไม่อยากทำอะไรเลย คือมันมันเฟลไปเลยอย่างเงี้ยครับผมก็เลย ผมชอบบรรยากาศในใน เวลาที่เราแข่งเสร็จแล้วเรายิ้มแย้ม เราสนุกสนานเราเฮฮาด้วยผลที่มันออกมาแล้วเรา happy ใช่ครับผมก็เลยอยากให้เขาทุกๆคนอะ ไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งเป้าเอาไว้เพื่อความสุขของพวกเราทุกๆคน และก็สุขของกองเชียร์ที่ติดตามเราอยู่ด้วย ใช่
ครับ เป้าหมาย ทางด้านการกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนกาญจนาครับผมโค้ชตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างฮะ
ในเป้าหมายพัฒนารุ่นสู่รุ่นครับก็อยากจะให้ ให้ทีมโรงเรียนกาญจนาเนี่ย เป็นที่รู้จักของ คนหมู่มาก นะครับแล้วก็ เพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กๆด้วยที่เขาจะได้ จะได้มีวิชาติดตัวเพื่อที่จะไปต่อยอดในในด้านของฟุตบอลจริงๆที่เขาอยากเล่นฟุตบอลจริงๆนะครับอันนี้อยากอยากจะให้เขามุ่งมั่นตั้งใจ
หลังจากกลับมา แมตช์ล่าสุดกระแสเป็นไงบ้างครับผม
โอ้โหกระแส ของคนชัยภูมิตอบรับเยอะเยอะมากๆครับเยอะมาก ตัวผมเองที่ผมผมมาอยู่นี่ผมก็เพิ่งเพิ่งรู้ว่า เนี่ยที่เราไปเตะเจ็ดสีกลับมาเนี่ยคนจะติดตามเยอะซะขนาดนี้ถึงขั้น ให้ไป ทานอาหารฟรี
อ่า
เพื่อเพื่อที่ เขาบอกเขาตอบแทนเขาตอบแทนว่าสร้างความสุขให้กับ ชาวชัยภูมิซึ่งโดยที่ สิ่ง สิ่งที่เด็กๆทำไปหรือพวกเราทำไปเงี้ยเพื่อเพื่อที่ว่า อ่ะ พิสูจน์ตัวเองบ้างอยากไปถึงเป้าหมายบ้าง แต่ก็ไม่รู้ถึงขั้นว่าจะมีคนชัยภูมิที่ติดตามเยอะขนาดนี้
ครับ
ใช่ครับก็ภาคภูมิใจอีก อีกวิธีหนึ่ง
ให้โค้ชให้โค้ชฝากขอบคุณทิ้งท้ายเลยครับผม
ครับผมก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ แฟนบอลนะครับของโรงเรียนกาญจนาหรือจังหวัดชัยภูมิทุกๆท่านนะครับก็ ขอบคุณที่ตามส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกน้องๆนะครับและ พวกผมสัญญาว่านะครับพวกผมจะมุ่งมั่นและทุ่มเทกับทุกๆรายการแข่งขันเพื่อผลงานที่ดีที่สุดให้กับชาวชัยภูมิครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ และนี่แหละครับคือพลังที่ถูกสร้างขึ้นจากความสามัคคีของการเล่นกีฬา ซึ่งก็ต้องขอชื่นชมและขอให้กำลังใจ การได้มาพูดคุยในวันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นกันแล้วว่า กว่าจะพากันก้าวไปในแต่ละขั้นตอน ก็ไม่ได้ราบรื่นทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับความตั้งใจร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังความตั้งใจของน้องๆ ความตั้งใจที่ถูกกลั่นออกมาจากโค้ชและทีมผู้ฝึกสอน รวมไปถึงสถานศึกษาที่ก็ต้องเป็นแรงผลักดันที่ดี ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นและเป็นตัวอย่างที่ดี ที่เราเองในฐานะคนชัยภูมิก็ต้องขอบอกเลยว่า คุณทำให้คนชัยภูมิมีความสุข มีแรงบันดาลใจ ขอขอบคุณกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิ ขอขอบคุณครับ